วันที่ 21 ตุลาคม พุทธศักราช 2443 เป็นวันพระราชสมภพของสมเด็จย่า สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ในพระบาทสมเด็จพระบรมราชชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ในฐานะที่พระองค์ท่านทรงสำเร็จการศึกษาวิชาการพยาบาล และทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในการพัฒนาสุขภาพอนามัย และคุณภาพชีวิตของประชาชนอย่างเปี่ยมล้น ด้วยพระเมตตา ด้วยพระวิริยะอุตสาหะ นำสิริสุขสวัสดิ์แก่ปวงชนชาวไทย ในทุกก้าวพระบาทที่เสด็จไปถึง ตลอดพระชนชีพของพระองค์ ซึ่งเป็นแบบอย่างแก่ผู้ประกอบวิชาชีพการพยาบาลและการผดุงครรภ์ ให้ตระหนักในภารกิจของวิชาชีพแห่งตน ว่าเป็นงานบริการที่มีความสำคัญ สร้างคุณค่าแก่เพื่อนมนุษย์ สังคม และประเทศชาติเป็นอย่างยิ่ง ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณดังกล่าว รัฐบาลจึงกำหนดให้วันที่ 21 ตุลาคมของทุกปี เป็นวันพยาบาลแห่งชาติ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2533 เป็นต้นมา พยาบาลและผดุงครรภ์ไทยทุกคนจึงถือเป็นสิริมงคลสูงสุดต่อการประกอบวิชาชีพ และได้ร่วมกันจัดงานวันพยาบาลแห่งชาติ ในวันที่ 21 ตุลาคม โดยพร้อมเพรียงกันทั่วประเทศ ทั้งนี้เพื่อระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จย่า ผู้ทรงอุทิศพระองค์เพื่อช่วยเหลือปวงชนชาวไทย ผู้ยากไร้ และผู้ด้อยโอกาสมาโดยตลอด ดังคำขวัญพยาบาลแห่งชาติที่ว่า การพยาบาลก้าวไกล เพราะน้ำใจเหล่าพยาบาล เสียสละและบริการ ตามปณิธานสมเด็จพระบรมราชชนนี
อันความกรุณาปราณี จะมีใครบังคับก็หาไม่ หลั่งมาเองเหมือนฝนอันชื่นใจ จากฟากฟ้า สุราลัยสู่แดนดิน
ข้อความนี้องค์พระพีรราชเจ้า พระโปรดเกล้า ประทานให้ใจ พระวิน ใช้คุณค่ากรุณาไว้ อาทิน ดังวาริน จากฟ้าสู่สากล อันพวกเรา นักเรียนพยาบาล ปณิธานอนุกูลข้ามพูนผล เรียนวิชากรุณาช่วยปวงชน ผู้เจ็บไข้ได้พ้นทรมานแม้โรคร้ายจะแพร่พิษถึงจิตที่ จะยึดหลัก ดวงประทีปสื่อสงสาร ยอมเหนื่อยยากจากจำใจสำราญ อุทิศงานเพื่อคนไทยทั้งใจกาย อันพวกเรา นักเรียนพยาบาล ปณิธานอนุกูลข้ามพูนผล เรียนวิชากรุณาช่วยปวงชน ผู้เจ็บไข้ได้พ้นทรมานแม้โรคร้ายจะแพร่พิษถึงจิตที่ จะยึดหลัก ดวงประทีปสื่อสงสาร ยอมเหนื่อยยากจากทำใจสำราญ อุทิศงานเพื่อคนไทยทั้งใจกาย